วิต อะไรนะ สาวโคราชชีวิตในต่างแดนเนี่ย ไม่มีใครดูหรอกนะคะ เพราะว่า เอ่อ ไม่ ไม่ใช่ว่าไม่มีใครดูหรอก คนจะดูเราไม่ต่อเนื่อง เพราะเขาคิดว่าชีวิตเราเนี่ยไม่ได้ลำบากอะไรอะ เราอยู่ได้ เราดูแลตัวเองได้ เอ่อ เราไม่น่าจะมีปัญหาและอุปสรรคอะไร สุลองสิ สักคลิปหนึ่ง สุลองมาทำเป็น drama ในชีวิต หนึ่ง คลิปอะ ชีวิตเราทำมาเรียบๆง่ายๆ ดูดีๆ แล้วพอเรามา drama สักหนึ่งคลิป โอ้โฮ คนเข้ามาเยอะมาก วันขอเรียกว่ากระแสคนชอบกินเผือกอะทุกคน ช่องวันเหมือนกัน เวลาวันอยากได้แสนวิวนะ ง่ายมากทุกคน ชีวิตวันเป็นช่องมาดามเมียฝรั่งเหมือนกัน วันชอบโชว์ความสวยงาม ความสุข รอยยิ้ม ชอบวันอยากทำคลิปให้คนมาดูเรา เราไม่ต้องคิด ไม่ต้องเครียดอะ มาดูสบายๆ แต่วันหนึ่งที่วันอยากได้คลิป หนึ่งแสน วิวง่ายมาก วันก็ทำเป็นแบบชีวิตมีปัญหาน่ะทุกคน จริงๆมันไม่ได้ มันมีปัญหามากมายไหม อุ๊ย เราทำคลิปโกหกคนดูเหรอ เปล่า แต่เราไม่ค่อยเล่าไงคะ เราไม่ค่อยเล่าเรื่องปัญหาและอุปสรรคอะ เราไม่อยากให้ใครเป็นห่วงเรา เอา เอาง่ายๆเลยวันทำช่อง YouTube วันไม่ค่อยอยากให้ใครเป็นห่วงวัน เช่น ตอนนี้วันมี เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้ช่องวันเยอะมาก ที่มาดูวันเหมือนเป็นลูกหลาน เวลาวันทำคลิปแบบเหมือนมีปัญหาสักคลิปหนึ่งนะคะ ยอดวิวหลักหมื่นค่ะ คลิปวันทุกวันเนี่ยหลักร้อย แต่พอวันทำคลิปเหมือนชีวิตวันมีปัญหา ยอดดูหลักหมื่นถึงหลักแสนเลยทุกคน คนเขาเข้ามาด้วยความเป็นห่วงค่ะ บางคนเขาชอบดูคลิปเรา แต่เขาเห็นว่า เราไม่ค่อยมีปัญหาชีวิตอะไร เขาก็จะดูผ่านๆทุกคน เวลาเขาเห็นหน้าฟีดวันนี้พาไปเที่ยว อ๋อ น้องพาไปเที่ยวไม่เป็นไรหรอก น้องสบายดี เขาก็จะไม่เข้ามาดูชีวิตเรา แต่บาง พอคลิปไหนที่วันทำมันเป็นปัญหา โอ๊ย มาดูเป็นแสน เดี๋ยวจะร้องไห้ตาม <chuckles> ทำไมอะ ไม่ชอบดูใช่ไหม วันก็ไม่ชอบดูจริงๆ คลิปดราม่า บางคน บางที แล้วบางทีนะคะ วันเล่าเรื่องชีวิตตัวเอง วันก็จะร้องไห้ ใครได้อยู่ในไลฟ์สดของวันเมื่อวาน วันก็จะร้องไห้ สามสี่ รอบเลยอะ วันเป็นคนเซนซิทีฟต่อ ต่อคลิปของคนอื่น ชอบไปคิดแทนคนอื่น ถ้าเขาแบบ เอ่อ มีปัญหาชีวิตจริงๆ วัน เวลาวันไปดูคลิปเนี่ย วันจะมีสองความรู้สึกค่ะ หมั่นไส้ คือพวกที่เล่าเรื่องแบบไม่ได้เป็นความจริงอะทุกคน พวก พวกที่ปัญหาขี้หมูราขี้หมาแห้ง แล้วเอามาทำเป็นชีวิตใหญ่โตมาก มาทำเป็นเรื่องราวใหญ่โตมาก วันรู้สึกหมั่นไส้แล้ววันไม่อยากดูนะคะ วันรู้สึกแบบอะไรวะ เรื่องแค่เนี้ย ขี้หมูราขี้หมาแห้งคือเรื่องแบบเล็กน้อยมากเลย เธอยังเอามาเล่าเป็นเรื่องปัญหาชีวิตได้เนาะ งึดหลาย วันก็ไม่อยากดูเลยค่ะ แต่บางคนน่ะที่เขาเล่าเรื่องชีวิตเขาจริงๆอะ วันอินมาก วันน้ำตาไหลร้องไห้ตามเขาอะ ดูคลิปเขาไปเราก็ร้องไห้ตามเขา แล้วทีนี้เราก็จะรู้สึกเศร้าอะ วันนั้นมันจะกลายเป็นวันที่เศร้า วันก็เลยไม่ค่อยอยากดู คลิปที่มันเป็น drama ชีวิตค่ะ วันจะอินเวอร์อะ อินเขาไปกับเขาด้วยอะ มันก็ไม่ดีกับชีวิตเรา ตอนนี้ผมก็มีปัญหาแล้ว น้ำขาดแคลน ไม่มีน้ำล้างคอกเลย นั่นไง คุณอาลองไปทำเป็นเรื่อง drama วิถีชุมชนสวัสดีค่ะ ป้าสุทำช่องเพราะชอบทะเลและสนุกทุกครั้งที่ได้ทำ รักคุณอาอะดีใจที่ชอบ อ่า เดี๋ยวเขาจะร้องไห้ตาม อ่า พี่ครูรัฐสวัสดีค่ะ คนไทยชอบตลก ป้าสุน่าจะเหมาะนะ น้ำเสียงได้ผล ผมยังชอบเลย ขอบคุณค่ะครูน้องวัน พี่หนูกำลังคิดจะทำคลิปแบบนี้เลย ฟังคุณวันแล้วสมองโล่งเลยค่ะ ทำคลิปเรื่องเล่าชีวิตใช่ไหม พี่ พี่หนูทำเลยนะ วันไม่ได้หมายความว่าทำไม่ได้นะคะ ทำเลยทุกคน ถ้าเราอยากได้เงินในอนาคต <coughs> นะคะ แล้วคลิปแบบเนี้ย คลิปที่น่ะเรานั่งเล่าแล้วเราไม่มีตรายี่ห้อใด ๆ เลยอะ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตเมียฝรั่ง หรือเรื่องอะไรเลยก็ตาม หรือเรื่องอะไรก็ตาม ที่เรามานั่งเฉย ๆ แบบเนี้ยค่ะ แล้วพูดอะค่ะ คลิปแบบนี้เราเรียกว่าคลิปเปิดโอกาสให้โฆษณาเข้าถึงเราทุกตัว มือใหม่หัดทำยูทูบต้องรู้ค่ะ ว่าในอนาคตเนี่ยเราหวังจะได้รายได้จาก จากการ โฆษณา เรา เราคงไม่มีใครซื้อเหรียญให้เรา เราคงไม่ค่อยมีใครซื้อสติกเกอร์ให้เรา ของวันเหมือนกัน ขนาดวัน เรียกว่าช่องวันดังและปังแล้วนะคะ คนซื้อสติกเกอร์ คนให้เหรียญวันไม่ค่อยมีค่ะ ไม่ค่อยมีหายากมากๆ เพราะฉะนั้นวันไม่ได้หวังว่าวันเพื่อน เพื่อนจะต้องให้เงินเรา แต่เราอยากทำคลิปของเราให้โฆษณาเข้า เพราะฉะนั้นเราจะเปิด เปิดโอกาสให้โฆษณาเข้าเรา โฆษณาในอนาคต